ก็สวัสดีผู้ชมครั้งนึงนะครับในรายการ koonEARTH ครับ อ่าฮะ เริ่มมาเริ่มมาขอกันต่อนะ ไปกันเลย นะฮะการเกษตรผมก็เจริญรุ่งเรืองเลยละผม นะฮะ ก็มีเจริญรุ่งเรืองมากแล้วจะรุ่งเรืองนะครับ เตียงนอนทำไมเราเท่จัง คำถามผมอยากถาม notch ไม่ใช่เด้ ทางโมจัง notch หรอวะ ไม่รู้อะไม่รู้ ที่ออกแบบเกม พวกหมู่บ้าน NPC อะ ทำไมหมู่บ้าน NPC มันเป็นหมู่บ้านใช่ไหม เออแล้วทำไมมันไม่มี เอ่อไอพวก เตียงนอนพวกอะไร ให้ชาวบ้านมันอยู่กินกินกินใช้กินใช้เลย ผมอยากถาม อะไรก็ไม่รู้พวกโมจังพวกnotchพวกอะไรนะเนี่ย อืมมันจะไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับnotchนะนะเพราะnotchเนี่ยเป็นคนสร้าง เกมนี้ขึ้นมาแต่พวกโมจังก็พัฒนาหรือเปล่าวะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้ผมก็รู้อะ นะ อืมโอเค วันนี้ผมอ่าที่ผมบอกว่าจะทำโปรเจกต์ใหม่ ก็คือผมยังไม่พร้อมเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เลย อะไรวะก็คือ เอ่อ เออวันเสาร์อาทิตย์ผมจะต้อง กับพี่เพราะผมกลัวนะฮะ ไม่เคยเล่นเกมหลอนเลยนะ ถ้าที่เราเล่นอยู่ก็ The Eye นะฮะ แล้วก็ Slender Man นะฮะ แล้วก็อย่างอื่นครับ The Eye ผมว่าน่ากลัวกว่า Slender Man นะ ฮะทำยากด้วยนะ เล่นปานกลางนี่ยิ่งยากเลยนะฮะ ตั้งยี่สิบถุงนะ นะฮะ แต่เล่นแต่เล่นธรรมดา เอ้ยโหมด easy หรือเปล่าไม่รู้ แค่สิบสองถุงมันก็ง่ายเกินนะครับโอเค นะก็ นะ เออ ก็เออลืมบอกเสาร์อาทิตย์เลยเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะ cast เกมกับพี่นะฮะ เตรียมดูกันเลยครับ โอเคนะครับเตรียมตัวเจอโปรเจกต์ใหม่เหมือนเดิมนะฮะ อืมนะ อะ เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยไม่ใช่วะ รีบนอนเลย นะตอนนี้ถามว่าถามว่าผมอยู่ในห้องใคร ห้องคอมก็ห้องผมเลยครับ จะไปรู้ไหมล่ะเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ นะฮะผมก็ เออ จริงอ่ะ ไอ้บ้านเนี้ยนะ เอ่อถามว่าพี่ครับพี่มีสองห้องเหรอ ไม่ครับ ไอคลิปแรกนี่คือพี่ห้องพี่ ในเอ่อ ตอน ตอนอยู่บ้านแม่เออ นะฮะ ต้องหาว่าพี่ เอ้ยพี่ทำไม่ต้องหาว่าพี่ทำบ้านใหม่ ผมก็อยู่บ้านนั้น ผมก็มี ก็มีแค่สองบ้านครับผมก็มีแค่สองบ้านเออ นะ รู้สึกว่า ตอนนี้ต้องมีใครสักคนอยู่ข้างๆ อ้าวจอดับไปแล้ววะ กูเลื่อนแป๊บโอเคอะ ถามว่ากำลังเล่นอะไรอยู่ก็เล่นเฟซ อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ เล่นมือเลือเอ็ด ไม่โดน จ้ะ ว้าเจ็บนั้นเนี่ย เออดีมาก เออ เดี๋ยวก่อนนะ เออ เอ็น พี ซี มันหายไปไหนหมดวะ ผมก็รำคาญว่า เอ็น พี ซี มากนะฮะ เพราะอะไร รำคาญมาก โอ้โหดูดิตัวเอาตัวเอาเยี่ยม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  ไอ้สัส เนอ ไอ้แกะ มึงอะ มึงมีถั่วไหม เออ มีนะครับอยู่ใต้บังคับผมจะเอานะครับกูไม่เอามึงไปเลย มึงไปเลย มึงไปดีวะ นะ อืมอืม อืม นะฮะ ก็เตรียมเจอโปรเจกต์หน้า ไม่รู้ ต้องเจอกันโปรเจกต์หน้าแน่นอน ถ้าไม่เจอก็ นั่นก็เออว่าผมผิดสัญญา แล้วกันนะ เออ นะ กูเปิดมอนปะวะเออเปิด ก็คือ เออ ตอนนี้ก็คือ นะ นี่ยังไปนรกยังไม่ได้เลยนะอุ้ยตัวเหี้ยเลย จ้าไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยโง่ทำไมกูโชคร้ายที่สุดในโลกวะนะ ไอ้สัส อ่าถามว่า เออ กี่นาทีแล้วครับพี่อ๋อหกนาทีแล้วครับ ใครไม่ถามวะ โอ้ยกูถามอยู่คนเดียวเนี่ย เตรียมเจอพี่ผมได้เลยครับผม อยู่ปวชหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ครับ อ่าลืมบอกไปเลย ว่าผมมีเกมใหม่ให้เล่นแล้วนะครับก็คือ Pirate King นะฮะ ผมยังไม่เอามาอัด แน่ยังไม่เอามาอัดโอ้ย แม่งหกก้อนแม่งยังไม่มีปัญญาเลยโอ้ กูต้องเอาให้ได้แม่งอีกสามอันนะ กูละเหนื่อยใจจริงนะ อืมธนู อืมเราจะทำบ้านใหม่ดีไหมอะ บ้านต่อไหมอะ คลิปนี้เป็นคลิปเป็นพลาดนะไม่ได้ทำอะไร ก็บอกไปแล้วนะฮะเอาชูโร่ไม่ได้เป็น hardcore นะฮะ hardcore hardcore เลยนะฮะ hardcore เลยนะ hardcore เลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าพี่ครับ ถ้าสมมติพี่ลองอัดเกมเอ่อ ผมอาจจะอัด Final Fantasy นะฮะเกมหลอน พี่ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงรอกูก่อน นะ นะถ้าพี่ครับผม เอ่อ อะไรดีอะ พี่ครับ พี่ พี่ได้ไป เออไม่ใช่ป่ะวะไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ เออมีคนถามว่าในกลุ่มเอ้ยเออ ในบีทองนะคะถามว่า ถามว่าถามว่าอะไรวะ แป๊บนะ เออกูจำกูนึกไม่ออกเออ อ๋อ ถามว่าพี่ครับ พี่มีแฟนยัง กูนี่ถึงกับเงียบเลย ยังไม่มีครับจีบได้ครับโสดอยู่ครับ ก็มีบีทอก็ได้ครับว่าค่าสัมพันธ์โสดนะฮะ ผม ใครไม่รู้ว่า บี Talk ไอ ดี ผมคืออะไรเดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้ล่าง description นะฮะ เออก็ผมก็คิดถึงเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆทั้งหมดเลยที่มาแอดผม เข้ามา แต่ตอนนี้ไลน์มันเข้าไม่ได้ แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนไลน์ใหม่นะ เออ นะ ใช่บอ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเพื่อนผ่านนะ ก็เข้าจากเอากันไปก่อน ไม่ได้ทำอะไรยากมึงเข้ามาดูทำไม ทุยไม่ใช่ ก็ ก็เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย